สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงแรมโบ้เสกสกลครับท่านนักร้องหนุ่มหน้ามนคนเสียงดีทร เนระอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โล่ออกมาแล้วครับท่านถามโบ้ละจ้าคนข้างเคียงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านโอ้ยถ้าเกิดสมมติอาจใจแรมโบ้นะเนี่ยเสกสกลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อาจจะดีใจอย่างขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวมันยังไงสักทีวะเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านโอ้ยไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมการเลือกสวโคราชนะเนี่ยคนดังผ่านเข้ารอบอะไรประมาณนี้ระดับจังหวัดเพียบมีทั้งใครบ้างจ้ามีอดีตผู้ว่าต่างๆนานาแล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแรมโบ้เสกสกลครับท่านรอบนี้ไม่ได้ลงนะเนี่ยแต่ว่าส่งพี่ชายตัวมันเองมาแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมว่างงเหลือเกินกันเลยทีเดียวมันเลือกมาได้เผื่ออะไรประมาณนี้มีหรือไม่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเกือบลืมไปแล้วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะให้คุณให้โทษอีกก็เป็นคนดีครับท่านแล้วน้องหนูชอบเป็นคนดีไหมจะบอกไม่ว่ากูเป็นแบบนี้ดีแล้วครับท่านโดยศูนย์ข่าวโคราชนั้นเนี่ยผลเลือกสวโคราชระดับอำเภอมีคนผ่านเข้าสู่รอบระดับจังหวัดเพียบนั้นเนี่ยโอ้ยมีทั้งพี่ชายของไอโบ้นะครับท่านผู้ชมแลมโบ้เสกสกุลครับเสกสกลครับท่านแล้วก็ต่างๆนานานะเนี่ยมีอดีตผู้ว่าโคราชและอดีตสสรปี 50 โอ้ยมากมายก่ายกองไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านแลมโบ้กระอักนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าไปมุดเมนมุดดินอยู่ที่ไหนหลังจากที่โดนอ้างนะครับท่านผู้ชมโดนไอตัวจอจานนั้นเนี่ยมาตบซับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยนอนอยู่ก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ยต้องสะดุ้งมากลางดึกถามมึงจะสะดุ้งอะไรหายเวรเฮ้ยไปถอนสาบานมากหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นกลัวโดนตบซับอะไรประมาณนี้ตอนนี้พี่ชายมันก็ผ่านฉลุยนะครับท่านผู้ชมก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าผ่านไปได้ผือแต่ที่แน่ๆตอนนี้ว่าลงครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีการขึ้นเวทีเป็นที่เรียบร้อยโดยหลังจากออกมาคุยโวนะครับท่านวันอาทิตย์ที่9มิถุนายนนี้นายวรงค์นั้นเนี่ยจะทำท่าบุกม็อบหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจคุยโวประเด็นคัดค้านนิรโทษกรรมม.112 นะครับท่านผู้ชมโดยเวทีคปท.ครับท่านตอนแรกนึกว่าจะคึกคักแบบแตกเลยนะเนี่ยเฮ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อว่าลงมาคนต้องมาเยอะสิเว้ยเฮ้ยสุดท้ายเยอะไหมจ๊ะเยอะไม่เยอะไม่รู้นะครับท่านผู้ชมขนาดมันส่งสส เฮ้ยลงสสเองนะเนี่ยยังพ่ายแพ้ยับเยินคาบ้านกันเลยทีเดียวแล้วก็ส่งปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมทั้งประเทศแม่มึงเอ้ย300,000 เสียงยังไม่ถึงเลยถามทำไมต้องถึง 300,000 เสียงวะเนี่ย ก็ถ้าเกิดสมมติปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมประมาณ 300,000 เสียง 300,000 คะแนนครับท่านถึงจะได้เข้าโผล่หัวกระบาลในสภาได้ตอนนี้ว่าลงก็ทำได้แต่แค่ เรียบค่ายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับท่านโอ้ยดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งนะเนี่ยไปยังหลายๆพรรคกันเลยทีเดียวยังมาอ้างประชาธิปไตยเอาละเว้ยว่าลงครับท่านโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยโผล่ซัดครับท่านพิธาแล้วก็ก้าวไกลเมินคำสั่งศาลห้ามอะไรวะเนี่ยชี้นำคดียุบพรรคอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อถ้าเกิดเป็นผมนะเนี่ยผมจะไม่ไปสอใส่เกือกเรื่องคนอื่นนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยอุตส่าห์สร้างพรรคการเมืองมาแท้ๆแล้วเป็นอย่างไรต่อก้าวไกลได้เท่าไหร่กี่เสียง151เสียงตอนนั้นส่วนว่าลงละจ้าตัวเดียวมันยังไม่ได้ไม่ใช่ โอ้ยคนเดียวยังไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนี่คงจะต้องมุดรูเมนแล้วครับท่านอีกด้านหนึ่งส่งเข้าประกวดจุกไม่ล่ะไม่รู้เหมือนกันว่าแต่มีเครื่องหมายตกใจข้างหลังวัดลงครับท่านโผล่หัวกระบาลนั่นเนี่ยซัดทักษิณนับวันยิ่งทำตัวเหนือกฎหมายพูดไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วถ้าเกิดสมมติบางคนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็แตกเป็น2เสียงอีกครับท่านด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติฉันเป็นทักษิณเนี่ยกลับมากูจะต้องทวงทุกอย่างของฉันคืนถามทำไมเหรอจ๊ะเอ้ยเพราะโดนปล้นอำนาจไปนะครับท่านผู้ชมสมัยบังอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะบอกเขานะเนี่ยเฮ้ยอย่าไปเรียกไอ้สนธิไม่ใช่อย่าไปเรียกสนธิบุญยรัตน์กลินว่าไอ้บังได้ไหมอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อเขาก็ไม่ฟังนะครับท่านผู้ชมเขาเดินผ่านไปเลยนะเนี่ยแล้วเขาก็ถามผมกลับมาเฮ้ยมึงเป็นสลิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เมื่อเป่านกหวีดด้วยหรือไม่ ก็ไม่รู้ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้เป่านกหวีดนี้ผมไม่เคยครับท่านเพราะว่ามันจะเป็นตราบาปต่อโอ้ยชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับท่านโดยว่าลงนะครับท่านผู้ชมทำการนัดประชาชนครับท่านทั้งหลายว่าเฮ้ยมึงอย่าเที่ยวนอนอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมให้ออกมากันเยอะๆแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ก็เยอะจริงนะครับท่านผู้ชมแต่เยอะในเรทคปทครับท่านมันก็จะได้แต่ประมาณนี้แล้วก็ไอ้ประชาชนบางคนนั้นเนี่ยก็เหลือเกินอีกแล้วมาบอกม็อบคปทของผมเนี่ยเป็นม็อบควายขวางประเทศเฮ้ยได้ยินแล้วก็เจ็บปวดใจนะครับท่านผู้ชมผมต้องไปรีบแก้ข่าวไม่ใช่ม็อบควายขวางประเทศแต่เป็นอะไรวะเนี่ยคณะนักศึกษาปฏิรูปอีกคนนึงมาสวนเลยนะเนี่ยนักศึกษาอะไรวะเนี่ยหน้าตาเหมือนกับวัยใกล้เกษียณอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดในพวกหอกหักสักกระเบือนี้เป็นอะไรวะเนี่ยคณะนักศึกษาได้ผมคงต้องกลับไปเป็นคณะนักเรียนแล้วครับท่านสมัย Dutchy Boy and Girl กันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อลวนอลหม่านอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านไอ้หอกนั่นก็จะจุดม็อบแม่มึงเอ้ยคนก็น้อยนะครับท่านยิ่งกว่ากระจุกยุกอุยหมออ้อยแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เมื่อวานลืมขยายผลนะครับท่านผู้ชมหลังจากศาลครับท่านมีมตินะเนี่ยสั่งจำคุกครับท่าน2ผู้ประกาศข่าวท็อปนิวนะครับท่านผู้ชม2ปีครับท่านคนละ2ปีนะเนี่ยจำคุกแล้วก็ปรับคนละ 100,000 ผู้ประกาศข่าวรายการท็อปบ่าย3เสนอข่าวอดีตสสเพื่อไทยตบทรัพย์5ล้านบาทคาดเคลื่อนแต่รอลงอาญาอะไรประมาณนี้ก็ได้มีคนถามมานะครับท่านผู้ชม ไอเราก็ลืมบอกไปด้วยเลยเว้ยเฮ้ยถามว่าใครโดนวะเนี่ยนายสถาพรครับท่านจำนามสกุลไม่ได้นะเนี่ยแล้วก็นางสาวอุบลรัตน์เถาน้อยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เอ้ยกนกก็เดือดนะครับท่านบอกว่าเนี่ยอดีตสสคนนี้ต้องจับตาไว้อย่างดิบดีนะเนี่ยลูกเมียเคยทำอะไรหรือไม่เดี๋ยวกนกจะเตรียมจับตามองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะจับยายมานั่งมองด้วยหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนตอนนี้โอ้ยบานปลายไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านด้านทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยตอนนี้ออกมาครับท่านซัดวุ่นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวซัดนั่นเนี่ยคนบ้านป่าหล่นทำวุ่นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าบ้านป่าไหนครับท่านน่าจะมีบ้านป่าเดียวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจซัดคนบ้านป่าทำวุ่นลั่นโดนยัดข้อหาม.112 ปัดไร้ดิวนะเนี่ยไม่เคยพบลุง2อะไรประมาณนี้2ลุงอะไรประมาณนี้ ก็ต้องติดตามครับท่านโดยอะไรวะเนี่ยโดนคดี112คดีไม่มีอะไร คดีไม่มีอะไรเลยจะเป็นตัวอย่างให้เห็นตอนปฏิวัติเนี่ยมันจะมีการยัดข้อหาคดีไม่มีมูลแม้แต่นิดเดียวชี้เป็นผลไม้พิษเอ๋ยข่มขู่พนักงานสอบสวนสั่งฟ้องเป็นทอดๆไม่หวั่นเรื่องประกันตัวครับท่านแล้วก็โผล่ซัดนะเนี่ยคนบ้านป่าทำบ้านเมืองวุ่นเว้ยเฮ้ยยันไร้ดิวไม่ได้พบพี่น้องสองปออะไรประมาณนี้เฮ้ยอันนี้ไม่ได้บอกเองนะเว้ยเฮ้ยถามใครบอกเนี่ยไปเอาเรื่องทักษิณเองเว้ยเฮ้ยก็ต้องติดตามครับท่านสลิมก็จะกระดิกระด้าหน่อยช่วงนี้ก็ต้องติดตามต่อไปแต่อันนี้ครับท่านจึงใส่ปากอร่อยทันทีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ลูกหยีฉาบครับท่านลูกหยีกวนก็มีนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบก็อันนี้เลยครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์โดยขนาดแบ่งบรรจุถุงใหญ่นี้นะครับท่านผู้ชม500กรัม240บาท250กรัม140บาทค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีขนุนทอด300กรัมเท่าไหร่วะลืม150บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทุเรียนทอดครับท่าน100กรัม140บาท Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อครับท่านโดยตอนนี้ก็มีที่พูดถึงกันเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ไอ้ม็อบนี้ก็โอ้ยคนน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์อีกอะไรประมาณนี้เพื่อนผมก็ inbox มาถามนะเนี่ยเฮ้ยนัดบอกมาหน่อยได้ไหมว่าเนี่ยจุดเด่นของม็อบนี้มันมีอะไรให้สังเกตบ้างเนี่ยมันอยากจะไปเหลือเกินเพื่อนผมคนนั้นผมก็บอกกลับไปจุดเด่นของม็อบนี้ก็คือคนมันจะน้อยแล้วก็เป็นอย่างไรต่อม็อบเราเป็นคนดีอย่างนั้นม็อบเราเป็นคนดีอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไรทีนี้ก็เริ่มเพ่นพ่านแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่น่าจะจุดติดครับท่านอันนี้ผมขอฟันธงเลยนะเนี่ยไม่กลัวหน้าแหกเหรอจ๊ะโอ้ยไม่กลัวนะครับท่านผู้ชมได้ม็อบแบบสักเวนี้จุดติดครับท่านผมออกไปนำม็อบก็น่าจะคนเยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมไม่มีเดี๋ยวไม่ได้ครับท่านมันจะหาว่าผมยุยงปลุกปั่นอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมกลัวนะครับท่านผู้ชมกลัวประชาชนจะมากันเยอะเกินไปแล้วก็จะมาเหยียบกันแบบนั้นเฮ้ยแล้วถ้าเกิดทำไปนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระเทือนกับจิตใจของไอ้ม็อบคปทนี้นะครับท่านผู้ชมว่าทำไมมันจัดมาตั้งนานคนน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์คนมาเท่ากับกระจุกยุกอุยหมออ้อยครับท่านเป็นหมื่นคืออายุนะครับท่านผู้ชมโอ้ยดีทุกอย่างครับท่านยกเว้น หย่อนทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมตึงอยู่อย่างเดียวคือหูว่าไม่รู้ไอ้ทำคือดี Let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกระแสทัวร์ลงก็ยังคงมีอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอะไรกันอีกวะเนี่ยโดยผมกลับมาแล้วทักษิณพูดบนเวทีงานบวชผมกลับมาแล้วแล้วก็โดนยัดข้อกล่าวหาอะไรวะเนี่ยข้อหาทุกอย่างเลยไม่มีใครโดนมากเท่าผมนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ออกมาจากทักษิณชินวัตรครับท่านขณะเดียวกันเป็นอย่างไรบ้างจ้าสำหรับพรรคแมงบินไม่ใช่ มันจะเดินหรือมันจะบินไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ประชาชนนั้นเนี่ยผมก็ปวดใจอีกแล้วชอบมาเรียกพรรคนี้แมลงสาบอะไรประมาณนี้เขาคนนั้นคือใครจะพรรคนั้นประชาธิปัตย์หรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่านายเทพไทยเสนพงศ์นี้หลังจากโดนศาลตัดสินครับท่านทุจริตการเลือกตั้งนั้นเนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้ไม่เคยสอบตกแม้แต่สมัยเดียวสุดท้ายตอนนี้ยับเยินคาเมนคาบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านโดนตัดสินนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าชั่วนาตาปีหรือเปล่าโผล่หัวกระบาลครับท่านโดยเทพไทยเมื่อเคยฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยอย่าเพิ่งยิ้มหรือจะยิ้มก็ยิ้มได้เลยเทพไทยวิจารณ์ระบอบทักษิณกำลังคืนชีพอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมาคุมอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วกลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามกลัวอะไร ระบอบทักษิณเหรอระบอบทักษิณยังไม่กลัวสำหรับผมนะครับท่านผู้ชมแต่ผมกลัวว่าเนี่ยถ้าเกิดไอ้ชวนมันอยู่นานๆอะไรประมาณนี้มันจะออกมาเป็นระบอบประชาธิปัตย์หรือไม่แล้วถ้าเกิดเป็นระบอบประชาธิปัตย์ล่ะจ๊ะชิบหายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมวันนี้ประชาชนถามผมออกมาผมก็บอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยไอ้พรรคนั้นมันดีแต่พูดเอ้ยเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวไม่มีอยู่ในเรื่องนี้นะหยุดพูดได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ยังคงออกมาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้พรรคนี้ก็เก่งเหลือเกินครับท่านไอ้พรรคนี้เป็นเผด็จการรัฐสภาไอ้พรรคนั้นเป็นเผด็จการรัฐสภาเสียงข้างมากส่วนพรรคมันเองล่ะจ๊ะไอ้นี่ก็เผด็จการเสียงข้างน้อยถามมันเป็นเผด็จการเสียงข้างน้อยได้อย่างไรก่อนเฮ้ยเลือกตั้งมันยังได้มาไม่กี่คนเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นกูนี่อับอายขายขี้หน้ายุบพรรคทิ้งไปแล้วเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยก่อกำเนิดมาตั้งแต่2489นะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยก็เข้ามาครับท่านช่วยประสานรอยร้าวนะเนี่ยอยู่กันมา50 ปีเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะต่ำเตี้ยเลียดินนะครับท่านผู้ชม โอ้ยศักดิ์ศรีไม่ได้ต่างจากพรรคมงคลกิจกันเลยทีเดียวเพราะว่ามงคลกิจนี่พรรคเขามีศักดิ์ศรีเยอะนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยได้คะแนนมากี่หมื่นแล้ววะเนี่ยโดนปัดเศษได้เข้าไปเป็นตอนนี้เป็นอย่างไรต่อโอ้ยโลโผล่หัวกระบาลมาอยู่ประชาธิปัตย์ตอนนี้โดนอะไรวะปปชนะครับท่านผู้ชมแจ้งเรื่องว่าเนี่ยชู3นิ้วล้มล้างการปกครองก็ไปไม่ค่อยถูกเท่าไหร่กันเลยทีเดียวครับท่านเทพไทยเสนพงศ์ต่อเนี่ยอะไรวะเนี่ยชี้เพื่อไทยขี้ขึ้นหัวกลัวเศรษฐาตกเก้าอี้อะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่เห็นกลัวเลยว่าเนี่ยสำหรับเพื่อไทยถามทำไมเหรอจ๊ะถ้าเกิดออกมาจากประชาธิปัตย์นี้ไม่มีความจำเป็นต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แบบไทยสร้างไทยนี่ถ้าเกิดเป็นผมออกมานี่ อันนั้นยังจะน่าเกรงขามกว่าเลยนะเนี่ยถามทำไมเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมต้องลุ้นครับท่านว่ารอบหน้าพรรคของเจ๊หน่อยนะเนี่ยจะได้เสียงเยอะกว่านี้หรือไม่แล้วก็เป็นอย่างไรต่อโอ้โหมันก็ยังคงอลวนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเศรษฐาตกเก้าอี้ล่ะก็เลือกนายกใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วจะมาจากพรรคไหนบอกไม่รู้เหมือนกันถามทำไมมึงไม่รู้ไม่ได้ไปนั่งเลือกตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วจ้าเนวินชิดชอบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่อะไรวะเนี่ยเอ้ย อะไรวะไปสวมกอดกับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมจัดตั้งรัฐบาลอะไรประมาณนี้ในค่ายทหารโอ้วันนี้ครับท่านพี่สาวเนวินถึงการเอาประวัติศาสตร์หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจตกรอบครับท่านโดยข่าวสดส่งเข้าประกวดพี่สาวนายเนวินชิดชอบนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ไปเรียกว่ายี่ห้อย120อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอย่าไปเรียกแบบนั้นนะล่วงรอบแรกครับท่านหรือว่าตกรอบหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจล่วงรอบแรกในการเลือกสวระดับอำเภอยังไม่ผ่านเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้วชาวบ้านผู้สังเกตการมารอดูเพียบนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านโดนสอยพังแทบวุดดินเมนกันเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ด้านสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นอย่างไรบ้างอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อเจ้าเนี่ย ผ่านเข้ารอบนะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยตามคาดครับท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์นะเนี่ยอดีตนายกฉลุยว่าเฮ้ยเลือกสวรอบแรกผ่านคนดังหลายคนได้ไปต่อหนึ่งนะก็มีอะไรวะเนี่ยพี่ของแลมโบ้เสกสกลนะก็ท่านผู้ชมหนุ่มนักเอ้ย หนุ่มหน้ามนคนเสียงไม่ดีทรพีเนรคุณมีหรือเปล่าวันนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมบอกให้ฟังว่ามันไม่มีครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนหมอเหรียญทองนะครับท่านผู้ชมอาจจะกระดีกระดาดีใจเป็นพิเศษหรือไม่นั้นเนี่ยตามที่มีข่าวลือออกมานั้นก็ไม่น่าจะจริงนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้หมอเหรียญทองผ่านการคัดเลือกสวเขตหลักสี่เพราะอะไรเพราะว่ามีผู้สมัครแค่เพียง3คนนั้นเนี่ยเลยเอาเข้ารอบ3คนอะไรประมาณนี้เฮ้ยถ้ารู้แบบนี้นั้นเนี่ยจะไปลงบ้าง ไม่ได้อีกว่ะอายุไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไมมันต้องมีเกณฑ์อายุเข้ามาด้วยวันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจเหรียญทองดีใจหรือเปล่าไม่มีเขียนในข่าวครับท่านแต่มันผ่านการคัดเลือกสวเขตหลักสี่นั้นเนี่ยเจ้าตัวหัวเราะไม่แปลกใจ <laughs> ฮ่าฮ่าอ๋อยังเจ้าตัวหัวเราะไม่แปลกใจเหตุกลุ่มวิชาชีพด้านสาธารณทุกข์ไม่ทุกข์ว่าสุขมีผู้สมัครเพียง3คนอ๋อแล้วก็เอาเข้ารอบ3คนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยมันจะแบ่งเป็นกลุ่มอาชีพครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าเป็นผืนนะครับท่านผู้ชม ติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ากระแสข่าวลืองูเห่านะครับท่านผู้ชมจากก้าวไกลนั้นจะมีการแพร่สะพัดหรือไม่หลังจากที่ตอนนี้ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอีกไม่กี่วันนี้จะ ศาลจะออกมานะครับท่านแล้วก็จะมีมติว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอะไรประมาณนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับท่านปูดนั้นเนี่ยมีดิวลับซื้องูเห่าก้าวไกลมาอีกแล้วเว้ยดิวลับนี่มันเยอะเหลือเกินแล้วก็มั่นใจนะเนี่ยสสหนักแน่นในอุดมการณ์อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีใครเป็นแบบสีนวลงูเห่าหรือไม่อะไรประมาณนี้เงินอย่าทำเล่นนะครับท่านผู้ชมไม่เข้าใครออกใครครับท่านหล่นใส่ผ้าผ้ายังหลุดได้เลยโอ้ยก็ปูดนะเนี่ยเฮ้ยงูเห่าก้าวไกลมั่นใจสสหนักแน่นในอุดมการณ์อะไรประมาณนี้ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดออกไปล่ะจ๊ะโอ้ก็จะประสบปัญหากันแล้วก็สั่งเหมือนกับนางสีนวลก็อาจจะเป็นได้หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านมั่นใจอย่างสุดล้นหลามกันเลยทีเดียวไม่มีข้อกฎหมายเอาผิด44สสชงแก้112ย้ำไม่จำเป็นต้องใช้โทษหนักอะไรประมาณนี้ชี้เตือนให้หยุดการกระทำก็เพียงพอแล้วลั่นไม่ได้ไร้เดียงสารู้มีบางพรรคจ้องดูดงูเห่าอะไรประมาณนี้โอ้อันนี้ขอสวนเลยนะครับท่านผู้ชมประเทศนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านเรื่องแปลกๆจตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์มีเยอะนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านทั้งหลายผมสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกทมที่ได้คะแนนเสียงล้านเศษกว่านั้นแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรบ้างจ้าทำกับข้าวชิมไปบ่นไปนะครับท่านผู้ชมทำกับข้าวโดนปลดเป็นกบฏโดนปล่อยอันนี้ก็ได้ยินประชาชนพูดออกมาแบบนี้โดนปลดเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยศาลมันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่าเว้ยเนี่ยเปิดพจนานุกรมเป็นอย่างไรสมัครบิวนะครับท่านผู้ชม ชิมไปบ่นไปสอนอะไรให้รู้จันเรื่องนี้ ประเทศนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมสมัครสุนทรเวชยังปิวเลยครับท่านมามั่นใจแบบนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมลุ้นว่าอะไรลุ้นว่าศาลจะฟังหรือเปล่าแต่ผมฟันธงไม่ฟังครับท่านถามทำไมเจ้าเนี่ย น่าจะรู้อยู่นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายก็น่าจะรู้ดีไม่จำเป็นต้องสาธยายเพิ่มครับท่านถ้าเกิดสมมติเอาตามหลักที่ผมเชื่อว่ามันจะเกิดนะครับท่านผู้ชมประเทศนี้อย่าเที่ยวเอาอะไรมาแน่นอนครับท่านอันนี้ประชาชนบอกออกมาผมก็ไม่ค่อยสบายใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ควายขวางประเทศ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้โหขออภัยเว้ยเฮ้ยท่านประธานฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างท่านประธานวันรอทูนอถอนคำพูดนะเนี่ยเมื่อกี้พูดผิดเว้ยเฮ้ยม็อบคปทครับท่านหลังจากว่าลงโพหัวกระบาลนะเนี่ยเตรียมจะมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือจะมาไปแล้วช่างกับมันไปก่อนนัดเดินสายครับท่านต้านนิรโทษกรรมเหมาเข่งรวมม.112 แล้วก็จ่อขอค้านการประกันตัวทักษิณอะไรประมาณนี้ม็อบเสลอครับท่านยังไม่เจียมนะเนี่ยนัดเดินสายปลุกระดมแนวร่วมครับท่านฝ่ายขวาทั่วกรุงนะเนี่ยหลังจากตอนนี้แทบจะหัวมุดปี๊บกันเลยทีเดียวคนมาเท่ากับกระจุกอยู่อุ๋ยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมประชาชนมีหรือยังไม่อาจแน่ใจโดยจอบุกครับท่านอัยการสูงสุด17มิถุนายนนี้เพื่อขอคัดค้านการประกันตัวอะไรประมาณนี้เฮ้ยอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะเว้ยเฮ้ยสิ่งที่คุณอยากจะเห็นเนี่ยมันจะไม่มีทางได้เห็นถามทำไมล่ะจ๊ะ ถ้าเกิดรู้ว่าอะไรสักอย่างนึงที่ผมรู้มานะครับท่านผู้ชม มันก็จะพูดยากครับท่านเดี๋ยวชิบหายเลยนะเนี่ยถ้าพูดเรื่องนี้ออกไปก็ไม่รู้ว่าทำผือดีเลดอิดบีช่างกับแม่ไปก่อนครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ของสวจะเป็นผือฉันก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆมาไอ้นี่สักเล็กน้อยถึงปานกลางโอ้วัดลงก็ไม่เลื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมแถลงข่าวแนวทางสู้คดียุบพรรคอะไรประมาณนี้ประชาธิปไตยแบบไหนยังมาอ้างประชาธิปไตยว่าลงครับท่านจัดหนักอะไรวะเนี่ยพิธาแล้วก็ก้าวไกลเมินศาลสั่งห้ามชี้นำคดียุบพรรค ถ้าเป็นผมล่ะจ๊ะก็อย่างที่แถลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาเวลาที่ผมไปใส่เกือกเสือกเรื่องชาวบ้านชาวช่องเนี่ยมาทำอะไรมาปรับปรุงพรรคตัวกูเองดีกว่าเว้ยเนี่ยถามทำไมล่ะจ๊ะน่าจะทบทวนได้แล้วนะครับท่านผู้ชมสอบตกแม่มึงเอ้ย2ครั้งรวดกันเลยทีเดียวแม้แต่เสียงเดียวก็ยังไม่ได้โผล่หัวกระบาลเข้าไปในสภานะครับท่านผู้ชมก้าวไกลล่ะจ๊ะ151เสียงครับท่านเพื่อไทย141เสียงอะไรประมาณนี้ว่าลงล่ะจ๊ะ0,000นะครับท่านผู้ชมรอบหน้าแนะนำไปเข้าประชาธิปัตย์ก็จะดีออกเข้าไม่ได้ครับท่านตอนนี้เต้พรรคแตกอยู่ไปแล้วนะเนี่ยแล้วก็ลั่นไว้เฮ้ยพร้อมจะลงสสถ้าเกิดมีพรรคการเมืองโดนยุบซึ่งมันก็น่าจะหมายถึงก้าวไกลแน่นอนกันเลยทีเดียวแล้วแบบนี้ว่าลงจะไปผือต่อแล้วเนี่ยแล้วผมก็ฟันธงได้ไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพอันนี้ฟันธงนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการเลือกตั้งไวๆนี้หรือว่าไม่ไวๆนี้อีกช่วงนาตาปีก็ตามฟันธงว่าลงสอบตกหรือเปล่าในการท่านผู้ชมหรือเปล่านี่อันนี้ก็ต้องเติมไว้ครับท่านเป็นไม้กันหมาหมาอะไรเจ้าเนี่ย ไม้เท้าตีสุนัขนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ดูมังกรหยกอีกรอบหนึ่งครับท่านเมื่อคืนนี้ตอนนี้เออาเอียงหงนะครับท่านผู้ชมมันจะมีวิชาหนังคางคกครับท่านแล้วมันปล่อยยางได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องระวังไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยตอนแรกก็เป็นคนสติดีนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายไปฝึกคัมภีร์นพเก้าครับท่านปกติเขาจะอ่านจากหน้าไปหลังสุดท้ายเป็นอย่างไรไอ้นี่โดนหลอกครับท่านเขียนคัมภีร์ขึ้นมาใหม่นั้นเนี่ยจากหลังไปหน้าเว้ยเฮ้ยอ่านไปอ่านมาธาตุไฟเข้าแทรกนะครับท่านผู้ชมมันก็คล้ายๆกับคางคกแถวนี้หรือเปล่าอันนี้อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันไม่ดีอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดในหนังมังกรหยกนั้นคางคกมีอยู่จริงครับท่านแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างไรต่อ ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชม โดยท่านทั้งหลายคิดว่าพี่ชายของแรมโบ้เสกสกลนะครับท่านจะได้อะไรวะเนี่ยเข้ามาเป็นสวหรือไม่ตอนแรกผมก็ทูลนะเนี่ยเฮ้ยทำไมนี่หน้ามันคล้ายไอ้โบจังวะเนี่ยแล้วก็ตอน สักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เอาให้พ่อผมดูบอกเอ้ยแม่มึงเอ้ยคล้ายเหลือเกินแล้วชื่ออะไรตอนแรกผมนึกว่านักข่าวไปสัมภาษณ์นะครับท่านแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อแม่มึงเอ้ยมันชื่อสัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมอัฏฐาวงอะไรประมาณนี้วงงกับชื่อมึงเหลือเกินกันเลยทีเดียวชื่อนายสัมภาษณ์เราก็นึกว่านักข่าวไปสัมภาษณ์ไล่โบ้ละจ้าไอ้โบ้มุดเมนหนีไปไหนแล้วไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่ปรากฏกายครับท่านหลังจากที่เคยมีนั้นเนี่ยกระแสลือที่ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับท่านผู้ชมไปขายกล้วยปิ้งกับอะไรว่าสีนวลงูเห่าหรือไม่มีดิวลับไปขายกล้วยปิ้งหรือเปล่ายังไม่มีนะครับท่านผู้ชมและประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรออกมาจี้ครับท่านเพื่อไทยจะเอายังไงกับมาตรา112ด้านประชาธิปัตย์ยืนยันหนักแน่นครับท่านคัดค้านอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยในการอะไรนิรโทษกรรมมาตรา112เอ้ยก็แนะนำประชาธิปัตย์ไว้เฮ้ยเนี่ยน่าจะไปร่วมกับม็อบคปท.ก็จะดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเพราะว่าสันดานน่าจะเข้ากันได้ตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือไม่นั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านแต่ถ้าเกิดอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้หรือว่าจิ้มตรงลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้ได้ครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม